สรณคมชัดเจนบ้างหรือยังตอนนี้ ชัดเจนแล้วเนาะ มีปัญหาค้างคาอะไรเรื่องสรณคมไหม มีไหมมีปัญหาอะไรค้างคาไหม ปัญหาอะไรเป็นปัญหาค้างคาในการถึงสรณะ
ในการเข้าถึงไตรสรณคมอย่างแท้จริงแต่มันอยู่ที่ว่าเขายังกลัวว่าจะเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นบนหิ้งพระยังมีกุมารทองแม่นางกวักแม่นางไม้ หรือการไหว้ศาลพระภูมิศาลตายายศาล นางไม้ที่บ้านหรือที่บ้านเป็นทำเป็นประเพณีในการไหว้ตรุษจีนศาสตร์จีนจะให้โยมวางใจอย่างไร และถ้าคนในบ้านไม่เชื่อตามเราจะทำอย่างไรค่ะข้อที่หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนที่จะบรรยายก็ขอขยายตรงนี้นิดหนึ่งนะ เพราะเอิญลำดับของสรณคมเนี่ยไม่ได้ลำดับเขาไว้ให้ชัด ในชั้นคำสอน คำว่าธรรมานุธรรมปฏิปติ หรือธรรมานุธรรมปฏิปทาเนี่ย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมได้ยินคำนี้ไหม การปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม หมายถึงการปฏิบัติที่สมควรต่อ โลกุตตรธรรมเก้า การปฏิบัติการขัดเกลากระแสชีวิตของตนเองที่สมควรแก่การที่จะบรรลุมรรคบรรลุผล แล้วได้พระนิพพาน อันนั้นเขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม หรือแก่โลกุตตรธรรม ทีนี้ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมที่เรียกว่าสัมมาปฏิบัติเป็นการปฏิบัติชอบ การปฏิบัติชอบเนี่ย ถ้าบรรพชิต คือนักบวชท่านกล่าวถึงการไม่ละเมิดสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แม้เพียงเล็กน้อย ดำรงสมณเพศโดยธรรมที่ชื่อว่า ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม ฉะนั้นบรรพชิตเนี่ยจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าบรรพชิตจริงๆก็ต้องเริ่มตั้งมั่นที่พระรัตนตรัยให้ชัดก่อนด้วยซ้ำไป แต่ถ้าคฤหัสถ์ผู้ทำความบริบูรณ์ในสรณะจะต้องทำความบริบูรณ์ในสรณะก่อนเริ่มต้นเนี่ยนะ ที่ถึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่การที่จะบรรลุได้ คฤหัสถ์ที่ไม่ใช่นักบวชต้องทำความบริบูรณ์ในพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะสังฆรัตนะให้ชัด ถามว่าสรณะนั้นจักบริบูรณ์ตรงไหน สรณะก็คือด้วยการรักษา ใช่ไหมถ้าสรณะแข็งแรงเนี่ยสรณคมนั้นก็จะบอกพุทธรัตนะก็จะบอกให้ตั้งมั่นในศีลไม่ต้องใช้ตัวนี้เลย ไม่ต้อง สรณะก็จะบอกให้เราตั้งมั่นในกุศลศีล เห็นไหม เมื่อเข้าถึงสรณะเนี่ยเริ่มตั้งแต่สรณคมเป็นต้นไป นั่นเรียกปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมหรือแก่การที่จะบรรลุธรรม
ถอดปลั๊กเลยคุณแม่ชีจ๋าถอดปลั๊ก
ถ้ามองอย่างนี้ก็คือการ ให้ทาน การบูชาพระรัตนตรัยที่ถูกต้อง การรักษาอุโบสถการรักษาศีลการอุโบสถการรักษาอุโบสถศีล บำรุงมารดาบิดาสมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมเป็นต้นอันชื่อว่าการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ โลกุตตรธรรม ทีนี้ประเด็นอยู่ว่า ลักษณะการเคารพพระรัตนตรัย ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ไตรสรณคม หนึ่ง คำว่าปานิปาตะก็คือกริยาที่ไหว้การเคารพเนี่ยมียาติปานิปาตะพยาปานิปาตะเป็นต้น ถ้ายาติปานิปาตะเช่นกษัตริย์ในศากยตระกูลนะ ในสมัยครั้งพุทธกาลนี่นะ ที่เป็นพญา ฝ่ายโกริยวงศ์หรือศากยวงศ์เนี่ย ไหว้เคารพพระเจ้าด้วยคิดว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นญาติของเรา คิดอย่างนี้นะ อันนี้ไม่เรียกว่าเข้าถึงสรณคมเพราะญาติเราถึงไหว้ จิตที่คิดว่าโอ้นี่เป็นว่าญาติเราพระเจ้าเป็นญาติเราก็เคยเคารพในฐานะเป็นแค่ญาติเราแค่นั้นแหละ ใจไม่ได้เชื่อเคารพอะไรมากมายหรอก อันนี้ไม่เรียกว่าถึงสรณะ ประการที่สองพยาปานิปาตะ กลัวเมื่อกี้ไง เคารพพระพุทธเจ้าเพราะกลัว เกิดความกลัวว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเราไม่บูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยหากเราไม่ไหว้พระพุทธเจ้าอันตรายจะมาถึงเรา เรากลัวอันตรายมันพุ่งไปที่กลัวอันตรายยกตัวอย่างเช่น การถึงสรณคมด้วยการที่ เราไปถือว่า ไม่เชื่อแล้วอย่าลบหลู่นะเนี่ย ไม่เชื่อแล้วอย่าลบหลู่ก็เลยเกิดความกลัวความขนพองสยองเกล้าขึ้นมา ที่จริงพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้ลบหลู่ อิทธิปาฏิหาริย์ใดๆหรือว่าไม่ให้ลบหลู่หน้าครุฑเทวดาพรหมนะ พระเจ้าให้สอนให้มีเมตตากับบุคคลเหล่านี้ แต่ให้ปฏิบัติกับบุคคลเหล่านี้ตามสถานะที่ถูกต้องว่าควรจะตั้งไว้เป็นที่เคารพสูงสุดหรือไม่ ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ว่าที่เราเคารพเนี่ย ประเด็นว่า ของที่เราควรจะ ตั้งไว้บนหิ้งบูชาที่เขาเคารพเนี่ยก็คือพระรัตนตรัย ทีนี้ถ้าเราไปตั้งปนกันไว้หมดเนี่ยถามว่าตอนนั้นใจเราคิดถึงใคร มันจะเป็นเหตุแห่งการสับสนในใจเราด้วย ถ้าเราจะ ทำบุญอุทิศหรือจะเมตตาท่านเนี่ยไม่มีปัญหา ที่เกี่ยวกับเทวดาก็ดีหรือสิ่งที่เรามองว่า ถ้าอยากถามว่าในบ้านหลังนี้มีเทพเทวดาอาศัยอยู่ไหม ก็มี ถามว่าเราจำเป็นต้องตั้งที่แท่นบูชาท่านไหมเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งเลยเห็นไหม ไม่ได้ไปตั้งแต่เราเจริญกุศลแบบเบ็ดเสร็จทุกครั้งเราก็อุทิศส่วนกุศลให้ และเราก็ให้ทานแต่ละครั้งเราก็ เจริญกุศลแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เราไม่เคยลืมบุญคุณบุคคลเหล่านี้นะ และเราไม่เคยไปลบหลู่บุคคลเหล่านี้นะแต่เรารู้ว่านี่ไม่ใช่สรณะที่สูงสุด เพราะนี้ไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่จะเป็นสรณะที่เกษมได้ เพราะพระเจ้าบอกว่า นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุดเมื่อบุคคลอาศัยสรณะนั้นแล้วไม่สามารถจะพ้นจากทุกข์ได้ ไม่สามารถที่จะพ้นจากมหันตทุกข์ได้จริง ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ว่า บางทีเราพูดกันว่า ก็ ในพระสูตร ในบทของ ใครสวด บทวิปสิสนมาทุจักขุมันตัสสะสิริมโตเคยสวดบทนี้ไหม ไม่เคยเลย อาตานาติยปริต เคยสวดไหมล่ะ ฉะนั้นอาตานาติยปริตเนี่ย ให้สังเกตดูนะว่า ตอนนั้นน่ะมีกลุ่มยักษ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเอ่ยนาคที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อมนุษย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณ ทำร้ายพระสาวกของพระพุทธเจ้าทำร้ายอุบาสกและอุบาสิกาของพระพุทธเจ้า เหตุผลที่ท่านเหล่านั้นมาทำร้ายเพราะว่าท่านเขาหมดไม่ชอบเพราะเขาไม่ชอบ ให้ทานไม่ชอบรักษาศีลอมนุษย์เหล่านี้ไม่ชอบ เมื่อเจอพุทธบริษัทมาให้ทานมารักษาศีล เขาก็พากันเบียดเบียน ท้าวเวสสุวรรณก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อมาเฝ้าไปเสร็จก็เลยผูก บอกว่าขอให้พระพุทธเจ้า บอกแก่สาวกทั้งหลายให้ท่องสาธยายบทนี้ อันนั้นเขาเรียกเป็นอาณาเป็นอาณาก็คือเป็นคำประกาศของพระเจ้าแผ่นดิน คือท้าวเวสสุวรรณ แต่ก่อนที่จะประกาศเห็นไหมจะมีการนอบน้อมพระพุทธเจ้าก่อนนอบน้อมพระธรรมนอบน้อมพระสงฆ์ แล้วก็บอกว่ายักษ์ทั้งหลายอย่าเบียดเบียน ภิกษุเป็นต้นอย่าเบียดเบียนพุทธบริษัท อันนี้แปลว่าพออ้างพระรัตนตรัย <coughs> เบ็ดเสร็จไม่พอแล้วก็บอกว่านี่เป็นคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดินนะ ว่าท่านในฐานะที่ อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าแผ่นดินในเมืองท่านคือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจงอย่าทำร้ายพุทธบริษัท ด้วยการไปเบียดเบียนเป็นต้นเห็นไหม ถามว่าตรงนี้ ไม่ใช่บูชา ไม่ใช่ไปบูชา ด้วยการที่ไปกลัวแต่เป็นการที่ไป เจริญเมตตาให้กับสัตว์เหล่านี้โดยการอ้างคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และก็ ให้ส่วนบุญแก่สัตว์เหล่านี้ว่าสัตว์เหล่านี้อย่าได้เบียดเบียนเรา อย่าได้เบียดเบียนเราอย่าได้มารังแกเราโดยข้าพเจ้าในอ้างคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์แล้วเราก็ไม่คิดเบียดเบียนใครอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการถือไตรสรณคมที่ไม่เรียกว่าไตรสรณคมเพราะกลัว เรากลัว เหตุผลว่า กลับไม่ได้ถือไตรสรณคมด้วยความนอบน้อมอีกอย่างหนึ่งนะว่าการถึงไตรสรณคมเนี่ย ไม่จัดว่าเป็นสรณคมก็คืออาจาริยะ ปานิปาตะบุคคลเล่าเรียนธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นว่าในสมัยก่อนที่ยังไม่พุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ไปเรียนธรรมะกับเจ้าชายสิทธัตถะ พอเรียนเบ็ดเสร็จแล้วต่อมาเห็นพุทธเจ้ามาแล้วก็เลยไหว้ในฐานะเป็นอาจารย์ธรรมดา ไม่ได้ไหว้ด้วยความนอบน้อมไม่ได้ไหว้ด้วยความเคารพอันนี้ไม่จัดว่าเป็นการเป็นไตรสรณคมคือการเข้าถึงสรณะ แต่ การไหว้เคารพสักการะพุทธเจ้าด้วยว่าทักขิไณยะ ปานิปาตะ จัดว่าเป็นไตรสรณคม เอาเป็นยังไง ไหว้เคารพด้วยคิดว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นทักขิไณยบุคคลเป็นบุคคลที่ควรต่อทักขิไณยะ ทักษิณาทานควรแก่การสักการะบูชาที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดในโลก ถ้าคิดอย่างนี้เท่านั้นแล้วไหว้แล้วนอบน้อมจึงจะจัดว่าเป็นการถึงไตรสรณคม เห็นไหมว่าทำไมเราจึงไหว้พระพุทธเจ้า เพราะเราเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นทักขิไณยบุคคล เป็นบุคคลที่ควรบูชาที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดในโลก ไม่มีบุคคลใดที่เลิศที่ประเสริฐเท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกแล้ว การวางใจในลักษณะอย่างนี้คิดในลักษณะอย่างนี้แล้วก็นอบน้อมด้วยกายนอบน้อมด้วยวาจานอบน้อมด้วยใจ ถวายเครื่องสักการะทั้งหลาย เป็นต้น ถามว่าถ้ามีเครื่องสักการะทั้งหลายไปบูชา ถ้าจิตไม่คิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้สมบูรณ์ที่สุดในโลกถ้าไม่คิดอย่างนี้เรียกว่าบูชาไหม ไม่เรียกว่าเข้าถึงด้วยนะเพราะใจไม่ได้คิดนอบน้อมจริงๆเช่นทำตามประเพณี เช่นตามทำตามประเพณีเอาพ่อบอกลูกตักน้ำบูชาพระหน่อยตักน้ำบูชาวางแป๊บๆแล้วก็ไปเนี่ยเป็นไหมเนี่ย เพราะไม่ได้ไปคิดหรือไม่รู้ไม่เพราะอะไรรู้ไหมขาดข้องขาดความรู้ ขาดความเข้าใจ ในสรณคมที่ถูกต้อง เลยปฏิบัติต่อพระพุทธเจ้าไม่ถูก ทีนี้การนอบน้อมเนี่ยเขาดูตรงไหน เขาดูสภาพจิตใจอ่ะ ตรงนี้ตอนนี้เราอ่านศึกษาตนเองออกหรือยังว่าเรามีฉันทะแรงกล้าไหม ความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการที่จะนอบน้อมพระพุทธเจ้าเนี่ยมีตัวนี้ไหม มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า แล้วก็กระตุ้นเตือนปลุกเร้าฉันทะอย่างแรงกล้าเกิดขึ้นในใจ มีความรักในพระพุทธเจ้า อย่างมาก ถ้ากิจกรรมที่เกี่ยวกับพระรัตนตรัยที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยตนเองยอมมอบกายถวายชีวิต ข้าพเจ้าจะทำวันนี้เป็นวันเริ่มต้น